เป็นการผูกเองหรือมีคนผูกให้ตาย
เบื้องต้นเนี่ยไม่มีใครเข้าไปในห้องเลยนะฮะ แล้วก็ มีภาพว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ไปให้ยาตอนไปให้ยาก็ น่าจะ ถึงเวลาไปให้ยา เนื่องจากห้องมันเป็นทึบ ก็ ทราบจากรายงานว่า น่าจะเสียชีวิต ในช่วงที่ไปให้ยาเสียชีวิตแล้วแต่ซึ่งกรณีนี้คงใช้เวลาเร็ว ในเบื้องต้นถ้าทางครอบครัวเนี่ยอยากจะให้ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วันนี้มีกองพิสูจน์หลักฐานมาด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนในเบื้องต้นส่วนถ้าเป็นรายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะอาจจะมอบให้ท่านปลัด ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ชี้แจงนะครับ
ก็ในส่วนของการตรวจสอบนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหน่วยงานภายนอกที่เป็นกลางเนี่ยเข้ามาในที่เกิดเหตุทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานฝ่ายปกครอง ไม่ว่าจะเป็นทางพิสูจน์หลักฐานนะคะทางท่านอัยการนะคะ แล้วก็แพทย์นะคะในการที่เข้ามาดูในที่เกิดเหตุ ในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยก็ได้เดี๋ยว
สี่ฝ่ายก็คือมีอัยการ มีฝ่ายปกครอง มีหมอและมีพนักงานสอบสวนและอีกฝ่ายที่สำคัญคือครอบครัวคือแม่ ภรรยาน้องสาว ก็ได้เข้าไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็มีการ ตรวจสอบที่เกิดเหตุดู